แพทเองเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งคนที่ลองอะไรมาเยอะมากๆค่ะแต่ต้องบอกเลยว่าพอได้ลองเวลยูคอลลาเจนแล้วประทับใจมากๆและแพทเชื่อนะคะว่าถ้าใครได้ลองเวลยูคอลลาเจนแล้วก็จะต้องประทับใจเหมือนแพทแน่ๆสำหรับเจนนะคะเจนได้ลองทานแล้วก็เชื่อมั่นในเวลยูคอลลาเจนนะคะเจนนี่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองทานแล้วก็เชื่อมั่นในเวลยูคอลลาเจนเหมือนเจนนี่คะ่ะ เชื่อมั่นและพร้อมจะบอกต่อเคล็ดลับในการดูแลตัวเองด้วย Well You Collagen เราอยากให้ทุกคนสวยและสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ